ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินเหมาะปลูกบ้านนะครับครับที่ดินของเราเนื้อที่สองร้อยเจ็ดสิบห้าตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับเอาไว้ปลูกบ้านนะครับแปลงนี้นะครับเหมาะปลูกบ้านนะครับทำห้องเช่านะครับเหมาะมากนะครับเพราะว่าแถวนี้นะครับจะมีโรงงานนะครับและมีคนงานเยอะมากนะครับถ้าทำห้องเช่านะครับแถวนี้นะครับเหมาะเลยนะครับ นะครับของเราติดถนนนะครับน้ำไฟพร้อมนะครับแล้วทางทิ้งน้ำนะครับเนี่ยครับของเรามีแล้วเรียบร้อยนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับถนนก็ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งออกไปด้านหน้านะครับประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบเมตรนะครับเราจะไปถึงถนนใหญ่เส้นสามสี่ศูนย์นะครับเข้ามานิดเดียวนะครับแต่ถ้าเราจะไปตลาดนัดนะครับจะมีตลาดนัดเย็นทุกวันนะครับ เนี่ยครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราไปนี่เลยนะครับ ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงวัดขุนศรีนะครับจะมีตลาดนัดเย็นทุกวันนะครับไปซื้อกับข้าวกับปลาได้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ หกร้อยห้าสิบเมตรนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่สามสิบเอ็ดกิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่สามสิบสองกิโลนะครับถือว่าของเราอยู่ใกล้ๆกรุงเทพนะครับมาจาก บางบัวทองเวสเกตนะครับมาเส้นนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะมาจากเส้นหลักเลยนะครับก็คือถนนใหญ่นะครับนะครับก็มาได้นะครับถือว่ามาได้หลายทางนะครับเนี่ยถนนนะครับก็เพิ่งจะทำใหม่ๆนะครับเป็นถนนคอนกรีตอย่างดีนะครับ ทางทิ้งน้ำระบบน้ำนะครับทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับที่ดินของเรานะครับติดถนนเส้นนี้เลยนะครับนะครับเนื้อที่กำลังดีนะครับและความกว้างนะครับก็ใช้ได้นะครับครับผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ ครับผมเอาแนวเกณฑ์เสาไฟฟ้านี่นะครับคร่าวๆนะเพราะว่าของเราเนี่ยคือมันค่อนข้างรกนะครับแล้วเขาก็เพิ่งจะทำถนนใหม่นะครับแนวเขตของเรานะครับเลยไม่เห็นนะครับแต่ด้านหลังนะครับพอเห็นแนวอยู่นะแต่ด้านหน้าผมเอาประมาณนี้นะครับครับจากตัวนี้นะครับ เราไปถึงนะครับนะครับเราจะมองเห็นตรงต้นมะละกอจะมีถังอยู่นะครับครับด้านหน้านะครับของเราจะกว้างอยู่ประมาณยี่สิบแปดเมตรนะครับนี่คือด้านหน้านะครับ แล้วก็ความลึกนะครับจากตรงเสาไฟฟ้าเนี่ยครับเดี๋ยวผมเดินมาตัวนี้หน่อยนะครับ หาช่องหน่อยนะครับ นะครับเรามองไปนี่เลยนะครับลอดช่องนี้นะครับไปหาตรงประมาณต้นกล้วยแห้งๆนะนี่ครับ ครับความลึกนะครับจะอยู่ที่ประมาณสามสิบหกเมตรนะครับจะมีเสาเขตอยู่ ด้านท้ายนะครับนะครับความลึกอยู่ที่สามสิบหกเมตรนะครับ ผมเหมือนมีบางอย่างนะครับแอบมองผมอยู่นะครับนี่ <laughs> ดูสายตามจ้องอยู่นะ <laughs> อย่าไปยุ่งกับมัน <laughs> เมื่อกี้มันมองหน้าผมอยู่นะ <laughs> ครับเจ้าของขายนะครับอยู่ที่ ล้านสามนะครับที่ดินสองร้อยเจ็ดสิบห้าตารางวานะครับเจ้าของขายเหมาเลยนะครับล้านสามนะครับครับราคานี้นะครับเจ้าของบอกไม่ลดนะครับ ให้ผู้ซื้อนะครับออกค่าโอนค่าภาษีเองนะครับนะครับพูดง่ายว่าให้ผู้ซื้อนะครับออกค่าใช้จ่ายเองนะครับเจ้าของก็คือรับเท่านี้นะครับนี่คือเราก็ ได้ราคามาจากทางเจ้าของนะครับ นี่ครับของเรามานี่เลยนะครับเนี่ยถือว่าหน้ากว้างใช้ได้นะครับสวยนะครับนี่ครับด้านหน้านะครับ กว้างยี่สิบแปดลึกสามสิบหกนะครับ นะครับเนื้อที่กำลังดีนะครับถ้าทำห้องเช่าเหมาะนะครับนี่เหมาะมากเลยนะครับ เพราะช่วงที่ผมขับรถมานะครับห้องเช่าที่เขาสร้างใหม่นะครับเต็มทุกห้องเลยนะครับ นี่ครับของเรามาประมาณนี้นะครับในประมาณแนวต้นมะละกอนี้ อ่านี่นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับแล้วก็จากนี้อ่ะผมหมุนตัวนะครับเนี่ยนี่คือด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับของเราก็ตัดตรงๆไปนู่นเลยนะครับจนไปถึง ช่วงด้านท้ายนะครับ นี่ครับแปลงนี้นะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผมศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่นะครับครับแล้วก็ด้านที่หันหน้าขึ้นมาทางถนนเนี่ยนะครับของเราจะเป็นทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับก็คือทิศด้านหน้านะครับ นะครับของเราไปถึงแนวนู้นเลยนะครับประมาณแนวต้นไม้แห้งๆนะครับนะครับด้านหลังจะมีเสาเขตเราอยู่นะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้บ๊ายบายขอบคุณครับ